ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่งวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสอง เวลา สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามแอนฟิลด์ ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง ความพร้อมของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูล ทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์กำลังมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังเพิ่งเอาชนะคู่ปรับตัวเก่งในฤดูกาลนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ สามต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ทีมสุดท้ายที่ผ่านมา ส่งผลให้พวกเขาได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับเชลซีกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึง ส่วนในเกมลีกพลพรรคหงส์แดงก็จำเป็นต้องคว้า สาม คะแนนในเกมนี้ให้ได้ เพื่อไล่กดดันจ่าฝูงเรือใบสีฟ้าที่ตามหลังอยู่เพียงแต้มเดียวต่อไปนั่นเอง ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลไม่มีผู้เล่นตัวหลักคนใดที่รับบาดเจ็บณเวลานี้โดยทุกคนฟิตพร้อมจะเป็นตัวเลือกให้กับคล็อปป์ในเกมกลางสัปดาห์นี้ทั้งหมด คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ผู้รักษาประตูอลิสัน กองหลังเทรนต์ ฟาน ไดค์ มาติป โรเบอร์สัน กองกลางเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ่ ติอาโก กองหน้าซาร่าโชต้า มาเน่ แมนยูไนเต็ด ด้านทีมของราล์ฟ รังนิกกลับมามีความหวังอีกครั้ง หลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเฉือนเอาชนะนอริชซิตี้ สามต่อสอง ในขณะที่บรรดาคู่แข่งลุ้นท็อปโฟร์อย่างอาร์เซนอล สเปอร์ เวสต์แฮม ต่างพากันสะดุดพร้อมกันหมด ทำให้ก่อนเกมนี้แมนยูไนเต็ดขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ ห้า มี ห้าสิบสี่ คะแนนตามหลังไก่เดือทองอันดับที่ สี่ เพียง สาม คะแนนเท่านั้น สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันจะยังไม่สามารถใช้งานเอดินสันคาวานี่ สกอตแม็กโทมิเน ลุคชอและเฟร็ด ในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว เนื่องจากยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด ส่วนในรายของราเฟลวารานยังคงต้องรอลุ้นว่าจะสามารถกลับมามีชื่อในเกมนี้ได้หรือไม่ อีกข่าวร้ายเมื่อช่วงคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา โรนัลโดได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่า พวกเขาได้สูญเสียแฝดชายไป ในขณะที่แฝดหญิงคลอดออกมาอย่างปลอดภัยเป็นปกติ อาจทำให้ชวดแดงเดือด คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ผู้รักษาประตูเดคยากองหลังดาโลลินเดเลฟ แม็กควายเตเลส กองกลางแรดฟอร์ดมาติช บรูโน่ ป็อกบา ซานโช กองหน้าโรนัลโด หรืออีแลงกา ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมที่เจอกัน แมนยูไนเต็ดชนะ หนึ่งเสมอหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะ สาม วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด รายการพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ดศูนย์ ลิเวอร์พูลห้า วันที่ สิบสี่ เดือน ห้า สองพันยี่สิบเอ็ด รายการพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ดสอง ลิเวอร์พูลสี่ ยี่สิบห้า เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด รายการ เอฟ เอ ครับ แมนยูไนเต็ดสาม ลิเวอร์พูลสอง สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด รายการพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลศูนย์ แมนยูไนเต็ดศูนย์ สิบเก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบ รายการพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลสอง แมนยูไนเต็ดศูนย์ เจอเกนคล็อปเชื่อว่าฟอร์มอันร้อนแรงของซาดิโอมาเน่ในขณะนี้ไม่ได้มาจากแรงกดดันของหลุยส์ดิอาซแข้งรายใหม่ที่เพิ่งมาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมแต่อย่างใดตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค หงส์แดงเซ็นสัญญากับปีกชาวโคลอมเบียเมื่อช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวโดยเขาเล่นในตำแหน่งเดียวกับดาวเตะชาวเซเนกัลซึ่งถูกจับไปยืนในตำแหน่งกองหน้าตรงกลางและกลับมาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมด้วยการยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง โดยเฉพาะในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศที่เจ้าตัวยิงคนเดียวสองประตูช่วยทีมเอาชนะได้สามต่อสอง ด้วยเหตุนี้หลายคนเชื่อว่าสาเหตุที่มาเน่กลับมาระเบิดตะข่ายได้อีกครั้งเป็นเพราะการมาของดิอาซแต่เจอร์เกนคล็อปก็มาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์เช่นนั้นแต่อย่างใด ผมรู้จักซาดิโอมาเกือบหกปีแล้วพอๆกับที่เขารู้จักผมนั่นแหละ เราไม่เคยต้องการการแข่งขันอะไรแบบนี้เพื่อที่จะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา เขาลงเล่นได้ทุกเกมเมื่อเขาฟิตเต็มร้อยและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและสม่ำเสมอซึ่งมันเป็นแบบนี้มานานแล้ว การดึงเอาลุยส์เข้ามานั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันส่งผลต่อการเล่นของมาเน่ด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้เรื่องนี้แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่เราซื้อเขามาร่วมทีมแน่ การเล่นตรงกลางนั้นเหมาะสมกับซาดิโอมากๆด้วยเขาลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายให้เราโดยที่ยิงประตูที่เหลือเชื่อและสำคัญได้แต่เขาก็สามารถเล่นตรงกลางได้เหมือนกัน และเราก็ได้เห็นเขายิงประตูได้อีกครั้ง หนักแค่ไหนดูกัน สิบเอ็ด นัดภารกิจลิเวอร์พูลล่าสี่แชมป์เปิดโปรแกรม สิบเอ็ด เกมที่ลิเวอร์พูลต้องเล่นหากหวังทำภารกิจล่าสี่แชมป์สำคัญให้สำเร็จหลังได้ถ้วยคาราบาวคัพมาครองแล้วหนึ่งรายการ ส่วนอีกสามใบก็เข้าใกล้เรื่อยๆเจอเกนคล็อปป์ที่การทีมลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางที่จะพาหงส์แดงสร้างประวัติศาสตร์คว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลเดียวหลังจากเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลจะเข้าไปพบกับผู้ชนะระหว่างเชลซีกับคริสตัลพาเลซในรอบชิงฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกขณะที่พรีเมียร์ลีกตามแมนซิตี้อยู่หนึ่งแต้มส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีโปรแกรมเจอบียาร์เรอัลในรอบรองชนะเลิศหลังซีซั่นนี้ได้ถ้วยคาราบาวคัพมาครองแล้วหนึ่งรายการ หากลิเวอร์พูลจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าสี่แชมป์ต้องลงเล่นในฤดูกาลนี้อีกสิบเอ็ดนัดโดยแยกตามรายการดังนี้ พรีเมียร์ลีกเจ็ดนัด สิบเก้า เมษายนพบแมนเชสเตอร์รายการเหย้า ยี่สิบสี่ เมษายนพบเอเวอร์ตันรายการเหย้า สามสิบ เมษายนพบนิวคาสเซิลรายการเยือน เจ็ด พฤษภาคมพบสเปอร์รายการเหย้า สิบ พฤษภาคมพบแอสตันวิลล่ารายการเยือน สิบห้า พฤษภาคมพบเซาท์แฮมป์ตันรายการเยือน ต้องปรับวันแข่งใหม่เพราะมีโปรแกรมเล่น เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศ ยี่สิบสอง พฤษภาคมพบวูฟแฮมป์ตันรายการเหย้า เอฟ เอ คัพหนึ่งนัดรอบชิงชนะเลิศ สิบสี่ พฤษภาคมพบเชลซีที่เวมบลีย์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามนัดรอบรองชนะเลิศ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพบบียาร์เรอัลรายการเหย้า สาม พฤษภาคมพบบียาร์เรอัลรายการเยือน รอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบแปด พฤษภาคมพบแมนซิตี้หรือเรอัลมาดริด คาราบาวครับคว้าแชมป์เรียบร้อยแล้ว เก้าประวัติศาสตร์ สามเกร็ดน่าสนใจคู่ชิงดำ เอฟ เอ ครับ ในที่สุดเราก็ได้คู่ชิงชนะเลิศของศึก เอฟ เอ ครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง กันแล้ว นั่นคือลิเวอร์พูลกับเชลซี หลังจากพวกเขาสามารถคว่ำแมนเชสเตอร์ซิตี้และคริสตัลพาเลซในรอบรองชนะเลิศมาได้ตามลำดับ แน่นอนว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนตั้งตารอ เพราะต่างก็เป็นทีมใหญ่ทั้งคู่ รวมถึงมีนักเตะชื่อดังอยู่ในทีมหลายต่อหลายคน ขณะที่ เอฟ เอ คัพก็เป็นหนึ่งในภารกิจการล่าสี่แชมป์ของฝั่งลิเวอร์พูลด้วย ซึ่งการโคจรมาเจอกันของพวกเขาในครั้งนี้ มันทำให้เกิดเกร็ดที่น่าสนใจเช่นกัน เข้าชิงแบบสร้างประวัติศาสตร์ทั้งคู่ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจารึกชื่อตัวเองในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษ จากการที่พวกเขาเป็นทีมแรกที่สามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของทั้งลีกคัพและ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลเดียวกันได้อย่างน้อย สาม หน โดย สอง ครั้งก่อนหน้านี้คือฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ที่พวกเขาได้แชมป์ทั้งสองรายการกลาง ต่อด้วยซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ที่ทัพหงส์แดงได้แชมป์ลีกคัพแต่ชวดแชมป์อีกรายการในบั้นปลาย พอถึงวันต่อมาเชลซีก็ทำสถิติได้เหมือนกัน จากการที่พวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของ เอฟ เอ คัพแบบติดต่อกันได้มากที่สุดที่จำนวน สาม ฤดูกาลรวด โดยเป็นการทาบสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำได้ระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก และอาร์เซนอลที่ทำเอาไว้ในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสาม การดวลกันของสองกุนซือชาติเดียวกัน ถ้าไม่เกิดเรื่องใหญ่โตแบบช็อกโลกชนิดที่จะทำให้เจอร์เกนคล็อปและโทมัสทูเคิลถูกปลดออกจากตำแหน่งก่อนจะถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้แล้วล่ะก็ มันก็จะกลายเป็นว่านี่นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวที่นัดชิงชนะเลิศของศึก เอฟ เอ คัพเป็นการดวลกึ๋นกันของสองกุนซือชาวเยอรมัน ขณะเดียวกันนี่ก็ถือเป็นครั้งที่สามที่นัดชิงดำของรายการฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก จะเป็นการเผชิญหน้ากันของสองกุนซือชาติเดียวกันที่มาจากนอกเครือสหราชอาณาจักร โดยหนแรกเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ที่เชลาอูริเย่นำลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของอาร์แซนเวนเกอร์ สองต่อหนึ่ง ตามด้วยซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่โจเซฟ กวาร์ดิโอลาพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่ถล่มวัตฟอร์ดของคาบี้กาเซีย หกต่อศูนย์ อีกหนึ่งรีแมตช์แน่นอนหลายคนคงยังจำกันได้ว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีเพิ่งดวลกันในนัดชิงชนะเลิศของลีกคัพที่ปัจจุบันใช้ชื่อว่าคาราบาวคัพมาหมาดๆโดยวันนั้นทีมของคล็อปป์เป็นฝ่ายสุขสมหวังจากการชนะในช่วงดวลจุดโทษจนทำให้ได้แชมป์ไปครอง อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คู่ชิงชนะเลิศของทั้งลีกคัพกับ เอฟ เอ คัพภายในฤดูกาลเดียวกันเป็นคู่เดิมเพราะย้อนกลับไปเมื่อซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม อาร์เซนอลกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เคยเผชิญหน้ากันในสองรายการนั้นซึ่งตอนนั้นเป็นไอ้ปืนใหญ่ที่ได้แชมป์ทั้งสองรายการ ตอนนี้ต้องรอดูกันว่าคู่ชิงคู่เดิมของลีกคัพกับ เอฟ เอ คัพครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษมันจะได้บทสรุปแบบเดียวกันหรือไม่ สี่แชมป์ของหงส์ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์มาแล้วแมวเพชรโดยแมวเพชร นาทีนี้เรื่องสี่แชมป์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นสิ่งที่ต้องพูดถึงครับ ตั้งแต่น้าแมวตามฟุตบอลมาราวๆสี่สิบปีลิเวอร์พูลชุดนี้ของเจอเกนคล็อปคือทีมที่มีลุ้นสี่แชมป์หรือควอดรูเปิลมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วล่ะ พวกเขาได้แชมป์คาราบาวคัพไปแล้วจากการล้มเชลซี สิบเอ็ดต่อสิบ ในการดวลจุดโทษขณะที่อีกสามถ้วยก็กำลังจะถึงช่วงตัดสินขั้นสุดท้ายกันแล้ว เอฟ เอ คัพลิเวอร์พูลผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศโดยจะเจอกับโจทย์เก่าอย่างเชลซีนั่นเองครับมีไม่บ่อยหรอกที่คู่ชิงลีกคัพกับ เอฟ เอ คัพจะเป็นคู่เดียวกันนี่เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเท่านั้นเองโดยต้องย้อนไปถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม กันเลยทีเดียว ตอนนั้นอาร์เซนอลชิงกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทั้งสองถ้วยเลยซึ่งไอ้ปืนใหญ่ก็คว้าไปทั้งสองถ้วย ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลรอตัดเชือกกับบียาร์เรอัลแน่นอนครับทีมยักษ์ใหญ่อังกฤษเป็นต่อเยอะมากแม้ว่าเมื่อถึงเวลาแข่งจริงๆน้าแมวเชื่อว่าบียาร์เรอัลจะสร้างความลำบากใจให้ลิเวอร์พูลไม่น้อยเลยแต่สุดท้ายแล้วลูกน้องของคล็อปก็จะได้เข้าชิงอยู่ดี ถ้าแมนซิตี้ผ่านเข้าชิงน้าแมวว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเป็นเรอัลมาดริดน้าแมวให้ หกสิบ สี่สิบ กับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน ถ้วยที่ยากที่สุดเวลานี้น้าแมวมองว่าเป็นพรีเมียร์ลีกนี่แหละเพราะเจ็ดเกมที่เหลือนอกจากลิเวอร์พูลจะตามอยู่หนึ่งแต้มโปรแกรมการแข่งขันยังเป็นรองแบบชัดเจนอีกด้วยแต่ของแบบนี้ก็ต้องลุ้นกันเป็นนัดๆไป คืนวันอังคารนี้วันแดงเดือดลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับมือแมนเต็ดมีไม่บ่อยลองนะครับที่หงแดงจะต่อปีแสดงลูกควบลูกครึ่งลบสิบเก้า น้าแมวมองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาแซงหน้าแมนซิตี้ไปเป็นจ่าฝูงทันที จากนั้นวันพุธแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับไบรตันน้าแมวว่าไม่ง่ายเพราะไบรตันดันกลับมาท็อปฟอร์มพอดีโดยการบุกชนะทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์มาแล้วถึงจะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมแต่แมนซิตี้อาจจะจุกได้เลย ถามว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้สี่แชมป์มีมากแค่ไหนน้าแมวขอเอาราคาในร้านพูสกายเบ็ดมาพูดถึงครับ คือหลังจากที่พวกเขาล้มแมนซิตี้เข้าชิง เอฟ เอ คัพได้ราคาก็ถูกเปลี่ยนจาก สิบหกต่อหนึ่ง เป็น เจ็ดต่อหนึ่ง ทันที ตัวเลข เจ็ดต่อหนึ่ง นี่ก็ยังบ่งบอกว่ายากมากๆอยู่ดีที่ลิเวอร์พูลจะไปถึงสี่แชมป์เพราะอย่าลืมว่าพวกเขาจะเจอกับเกมหนักๆมหาศาลเลยล่ะ เรียกว่าเล่นไม่ต้องพักกันเลย น้าแมวให้โอกาสที่พวกเขาจะได้สี่แชมป์ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ